สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ จากครูปอจากศูนย์ Krutoo ค่ะ หมวดภาษาอังกฤษค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกถึงรายละเอียดเนาะหรือ format ของข้อสอบค่ะนะคะ ก็คือตัวข้อสอบ ISEB ค่ะ ค่ะนะคะ ข้อสอบนะคะ บางโรงเรียนก็จะให้นักเรียนสอบนะคะเป็น ISEB จริงๆก็เช็ค IQ EQ ก่อนสำหรับตัว pre-test เนี่ยมักจะเริ่มด้วยตัวนี้เลยค่ะ คือตัว verbal reasoning ค่ะนะคะที่เป็นจริงๆก็เป็น ใช่ค่ะ verbal reasoning เนาะนะคะ ก็คือจะเป็นขาประจำของข้อสอบที่เป็น pre-test เข้าที่อังกฤษเลยค่ะนะคะ ก็ข้อสอบจะมีหลายประเภทนะคะ ถ้าดูเทปก่อนหน้านี้ที่พูดถึง ISET เอาไว้นะคะ UK ISET ไว้เนาะนะคะ ตัวข้อสอบที่เป็น verbal ที่ยกตัวอย่างคราวที่แล้วก็จะต่างกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้มีจับคู่หาโค้ดจับคู่นะคะ ว่าโค้ดเนี้ย represent word ไหนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวก word problem ด้วยนะคะ อย่างเช่นเนี่ย นะประโยคไหนนะคะให้ นะ reread the first two statement and the underline นะคะ one of the four option below that must be true เขาก็จะมี statement มาให้เรา4 statement เนาะแล้วให้เรา คิดว่าจาก 4 statement เนี่ย จากข้อมูลที่เราได้จาก 4 statement เนี่ย ประโยคไหนใน multiple choices ให้เขาให้เราเนี่ยเป็นถูกต้องอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือเช็ค IQ EQ นั่นเอง ก็จะเป็นตัวส่วนใหญ่บางโรงเรียนเนี่ยเขาจะให้ทำตัว verbal ก่อนใช่ค่ะนะแต่ตัวข้อสอบ ISEB จริงๆเนี่ยปกติแล้วเด็กที่อังกฤษจะคุ้นเคยค่ะ ก็คือจริงๆ คือ ISEB เนี่ยแล้วแต่โรงเรียนจะให้สอบด้วยเวลาเขาให้สอบ ISEB เนี่ยก็คือตัว verbal ก่อนไหมบางโรงเรียนก็ไม่ต้องสอบตัว verbal ก่อนบางโรงเรียนเขาก็จะขอให้สอบก่อนนะคะ แต่ถ้าเขาบอกว่าอะสอบ verbal ผ่านแล้วถึงจะได้สอบรายวิชาใช่ค่ะ ทุกรายวิชาเขาก็จะเรียกว่า ISEB หมดเลย อย่างเช่น ก็จะเป็น ISEB Math ISEB English ISEB เนี่ยค่ะหรือขึ้นอยู่ว่าเขาจะขอให้เราสอบอะไรค่ะนะคะสำหรับตัว ISEB เนี่ยนอกจาก part verbal แล้วก็จะมีตัว ISEB English อันนี้ในพูดในแง่ของหมวดภาษาอังกฤษนะคะใน category ของภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งฝั่งของ ISEB English เนี่ยก็คือแน่นอนก็จะมี reading comprehension นี่อยู่ตรงนี้นะคะ นะก็จะมี passage ให้อ่านค่ะ นะคะ ส่วนใหญ่แล้ว whole paper ของ Common Entrance ของ ISEB เนี่ยจะมีภาษาอังกฤษจะมีเวลาทำ1ชั่วโมงค่ะนะคะครึ่งชั่วโมงแรกจะเป็น reading comprehension ก็จะมี passage มาให้ ความยากง่ายแล้วก็ยาวหรือสั้นของ passage ขึ้นอยู่กับอายุของเด็กช่วงอายุเนาะสอบ ISEB คล้ายๆ UKiset จะแบ่งตามช่วงอายุ 11 13 แล้วก็ 16 ใช่ค่ะนะคะก็จะประมาณนี้เนาะทีนี้เนี่ยก็จะมี reading ให้อ่านมีคำถามให้ตอบนั่นเองนะคะคำถามเนี่ยก็จะมีหลายชนิดนะคะ ก็เดี๋ยวเวลาพูดถึงตัวอย่างข้อสอบของตัว Common Entrance หรือว่า ISEB เนี่ยอาจจะลงใน detail ให้อีกทีนะคะ แต่ว่าลักษณะจะเป็นอ่านแล้วตอบเพื่อเช็คความเข้าใจเฉยๆก็มี แต่ว่าถ้าเกิดว่าของเยียที่โตไปกว่านั้นนะคะ เขาก็จะมีขอให้ analyze ใช่ค่ะนะให้เลือกโค้ดมาเพื่อ analyze เพิ่มเติมด้วยก็คำตอบจะยาวนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็part สุดท้ายนะคะของ ISEB ใช่ค่ะนะคะจะเป็น writing เหมือนกัน writing เนี่ยจะเป็น option จริงๆแล้ว ถ้าเป็น ISEB เลยตัว Common Entrance จริงๆเลยเนี่ย option มักจะเป็นอยู่ระหว่าง narrative writing กับ descriptive writing แต่ถ้าสมมติว่าเป็นโรงเรียนเนี่ยเขาเอาข้อสอบของ Common Entrance เนี่ยหรือว่า ISEB เนี่ยนะมาดัดแปลงเป็นเวอร์ชันของตัวเองประมาณนี้นะคะเขาก็ possibility เนี่ยก็คือความเป็นไปได้นะคะ ก็จะมีเขาอาจจะ add พวกwriting ประเภทเขียนเป็นแนว article หรือว่า opinion essay หรือ speech เพิ่มมาด้วย เพื่อให้เป็น option ให้เด็กเลือก แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีประมาณ 2-4 option ใช่ค่ะ ก็คือจะมี option โจทย์ให้เลือก เด็กก็เลือกใช่ค่ะนะ อันที่ตัวเองคิดว่าเขียนได้ดีที่สุด หรือว่าถนัดที่สุดก็ได้ค่ะ ก็นะคะนี่คือตัวอย่างข้อสอบนะคะ ISEB นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็detail ของข้อสอบก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้